ครับในครั้งนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแทรกรูปภาพในเนื้อหาของเรานะครับ ขั้นแรกเรากดเริ่มต้นการแก้ไขในหน้านี้นะครับ จากนั้นกดที่รูปมือครับ เมื่อมาถึงนะครับ เราอาจจะกดขยายให้เต็มหน้าจอนะครับ ในครั้งนี้นะครับ รูปภาพที่ผมจะแทรกก็คือรูปภาพตัวนี้นะครับ อาจจะรวมถึงไอ้ตรงนี้ด้วย ก็ไปกดที่รูปต้นไม้ตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มการเพิ่มหรือแก้ไขรูปนะครับ กด File or Upload an Image นะครับ จากนั้นกดที่ Upload File ครับ กดเลือกไฟล์ครับ จากนั้นก็ไปยังภาพต่างๆนะครับ ที่เราเซฟไว้นะครับ ว่าอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการนะครับ จากนั้นกด Upload this file ครับ ถ้าเกิดเป็นไฟล์ที่ไม่ต้องการจัดตำแหน่งอะไรนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับ ตอบโอเคครับ ก็จะได้เป็นรูปภาพตามที่เราต้องการแล้วนะครับ สามารถจัดตำแหน่งให้อยู่กึ่งกลางก็ได้ หรือเยื้องเพิ่มตำแหน่งได้นะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการแทรกเป็นรูปภาพในบรรทัดแถวนะครับ อาจจะต้องมีการตั้งค่าเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นครั้งนี้ผมอาจจะเพิ่มคำพูดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำการแทรกเป็นรูปภาพนะครับ ก็คือเป็นรูปภาพตัวนี้นะครับ เราก็สามารถกดที่เพิ่มแก้ไขรูปภาพในเช่นเดียวกันนะครับ File Upload Image เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ก็สามารถกดปุ่มเลือกไฟล์ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวไฟล์ที่เราจะเพิ่มในครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นในลักษณะเป็นชุดเป็นแถวตัวนี้ได้หมดนะครับ ในครั้งนี้ผมอาจจะแทรกเป็นตัว A เล็กตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ กด Upload this file นะครับ ในแถบลักษณะนะครับ ก็เป็นการจัดตำแหน่งของรูปภาพนะครับ ให้อยู่ในระหว่าง ให้อยู่ตำแหน่งใดของบรรทัดนะครับ เช่นอาจจะอยู่บนเส้นพื้น อยู่บนกึ่งกลางตรงนี้นะครับ หรือตัวอักษรอยู่บนรูปภาพนะครับ ก็คือด้านขวาก็จะเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ในครั้งนี้ก็อาจจะให้เลือกเป็นกึ่งกลางนะครับ ในตำแหน่งก็คือเหมือนกับเป็นลักษณะของความกว้างความยาวของรูปภาพนะครับ สามารถกำหนดเพิ่มได้ตรงนี้อีกนะครับ เมื่อเรากำหนดตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดปุ่มเพิ่มนะครับ ตอบโอเคครับ เพื่อให้ลักษณะภาพตรงนี้ออกมานะครับ โดยบางรูปอาจจะต้องจัดตำแหน่งเอาเองนะครับ เพราะว่าควรจะอยู่บนหรืออยู่กลางหรืออยู่ล่างนะครับ เพราะว่าแต่ละภาพก็ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการแทรกเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะย่อกลับมาเป็นหน้าตาเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปภาพที่เราแทรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในงานอื่นๆเราก็สามารถประยุกต์ใช้เทคนิคลักษณะเดียวกันได้ครับ